ต้มฟักหอมๆมาแล้วจ้า วันนี้หนึ่งก็จะทำเมนูต้มฟักใส่ปีกไก่บนนะคะ แล้วก็ใส่เห็ดหอม แล้วก็ใส่แครอทนะคะ เป็นเมนูที่ทำง่ายทานร้อนๆก็คืออร่อยมากๆเลยค่ะ เราจะใส่ทุกอย่างลงไปในกระทะแบบนี้เลยจ้า หนึ่งก็จะใช้รากผักชีนะคะ2ต้นนะคะล้างทำความสะอาดเขาให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วหนึ่งก็จะนำฟักที่หนึ่งหั่นขนาดพอดีคำนะคะนำมาใส่ในกระทะแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยปีกไก่บนค่ะ ใส่ตามที่เราชอบเลยค่ะ ใส่มากใส่น้อยนะคะ แล้วก็ตามด้วยเห็ดหอม แล้วก็แครอทค่ะ เมื่อหนึ่งใส่วัตถุดิบลงไปในกระทะจนครบหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ สีสันเขาก็คือสดใสมากๆ ก็คือน่ารับประทานมากๆเลยค่ะ หนึ่งจะใช้วิธีใส่ทุกอย่างลงไปแบบนี้ก่อนเลยนะคะ เราก็จะเติมน้ำลงไปนะคะ หนึ่งจะเติมน้ำเขาให้จนท่วมไก่ท่วมฟักเลยค่ะ แล้วหนึ่งก็จะนำฝากระทะมาปิดนะคะ ต้มเขาให้สุกเลยค่ะ จะใช้ไฟที่ค่อนข้างแรงนิดนึงนะคะ เมื่อวัตถุดิบของเราสุกหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ หนึ่งก็จะนำทัพพีนะคะมาซ้อนฟองอากาศออกนะคะ ซ้อนเขาให้หมดเลยค่ะ เราจะปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายค่ะ หนึ่งจะใช้น้ำตาลทรายทั้งหมด 2 ช้อนนะคะ แล้วก็รสดีค่ะ ผงชูรส แล้วก็เกลือป่นนะคะ ตามด้วยน้ำปลาค่ะ น้ำปลาหนึ่งจะใช้อยู่ประมาณ 3 ช้อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ ตบท้ายนะคะ ใส่อยู่ที่ 2 ช้อนค่ะ เครื่องปรุงของเรานะคะ เราใส่มากใส่น้อย ใส่ตามที่เราต้องการรสชาติที่เราชอบเลยค่ะ เราก็จะคนให้เครื่องปรุงของเราเข้ากันจนดีนะคะ คนแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยค่ะ สุดท้ายเลยนะคะ เราก็จะชิมรสชาติค่ะ ถ้ารสชาติเป็นไปตามที่เราต้องการแล้วนะคะ หนึ่งก็จะนำผักชีใบเลื่อย แล้วก็ต้นหอมผักชีไทยนะคะ มาใส่เขาตอนท้ายแบบนี้เลยค่ะ เราก็จะคนเขาไปสักแป๊บนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะสำหรับเมนูต้มฟักใส่ปีกไก่บนของหนึ่งนะคะ ใส่เห็ดหอมลงไปด้วยนะคะกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ ยิ่งทานกับข้าวสวยร้อนๆก็คือเข้ากันเลยค่ะ และก็เหมือนเดิมนะคะ ถ้าเพื่อนๆบ้านใดยังคิดเมนูที่จะทำเป็นอาหารในมื้อต่อๆไป ยังไม่ออกกันนะคะ ก็อย่าลืมเมนูอาหารของหนึ่งกันนะคะ เมนูต้มฟักใส่ปีกไก่บนนะคะ เป็นเมนูที่ทำง่ายแล้วก็ใช้เวลาไม่นานนะคะ เหมาะกับมือใหม่ด้วยค่ะสำหรับหนึ่งก็คือยังทำอาหารไม่ค่อยเก่งนะคะ ก็จะทำคุกๆคักๆบ้างนะคะ ปรุงผิดปรุงพลาดบ้างก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ หนึ่งเชื่อว่าถ้าเราทำอาหารทานเองทุกวันนะคะ ฝีมือของเราในการทำอาหารก็จะพัฒนาขึ้นไปเองค่ะ เราก็ต้องให้กำลังใจตัวเองแบบนี้นะคะ และถึงเราจะปรุงอาหารไม่ค่อยเก่งนะคะ แต่สีสันของอาหารของเราก็ต้องน่ารับประทานไปก่อนค่ะ เพราะว่าถ้าสีสันอาหารของเราน่ารับประทานก็จะมีชัยชนะไปกว่าครึ่งเลยค่ะ